สวัสดีค่ะ พี่น้องอีสานหาแนวกินค่ะมื้อนี้มาสวนอินทผลัมอีกค่ะ พี่น้อง มาเบิ้งมื้อนี้จะมาซิม ไม่ซิมจะซื้ออุดหนุนร้านค่ะมื้อน่ะค่ะ ซื้อจากสองเนาะไปค่ะพี่น้องไปสมสวนน้ำกันอีกค่ะ ร้านไผ่ค่ะ
เอาเลยบอก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง มาอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้กำลังฉ่ำๆเลยค่ะ
ช่วงนี้โควิดขายยากแน่ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้โควิดเนาะคนก็ไม่เข้าสวนละ หันไปส่งออนไลน์แทน
ยังอยากขายยากแน่ค่ะ คนมาสวนบ่ได้ย่านโควิด ร้านเพิ่นจะขายทางออนไลน์เอาค่ะ มื้อนี้มาอุดหนุนค่ะมื้อน่ะ
มาก็ยังถึงว่าแดงๆหั่นนะ
ซิมแล้วค่ะ สดๆจากต้น
กินล่ะ โอ้ย
แต่ว่าติดเขียวอยู่อันนี้ เขียวมันก็ดีมีประโยชน์ ที่บอกให้
นี่ก็ที่ให้เจ้าชิม น่าจะชิมด้วย
เขียวมันก็ดีมีประโยชน์
หน่วยบางงามจะลองชิมเด้ออะจะลองชิม เดี๋ยวเป็นหน่วยหนึ่งชิม ขี้ได้ไล่นี่ ความหวานนี่สุดยอด อ่ะ เบิ่งเด้อนี่ จับจังซี่เด้อค่ะ ดูเนื้อ เนื้อ หวานมาก ลูกละลายแนะนำลูกละลายนะ หวานมาก หวานหวาน
เจ้ามักต้นใดสั่นอันเจ้าซิมแล้วเจ้าก็เอาตัวมันแซ่บต้น
เลือกต้นซิมค่ะพี่น้อง เลือกต้นซิมแล้วก็ มักต้นใดก็เอาต้นนั้นค่ะ
ถูกใจต้นใดเอาต้นนั้น
<laughs> แม่ค้าเพิ่นว่าถือใจต้นใดเอาต้นนั้นค่ะ
ให้เอาชิ้นนี่ เนยได้นี่
สิมาเหมามาต้นแล้ว
แม่จะเก็บไปเห็นอย่างหน่วยแบบนั้นเหรอ
<laughs> แน่นๆ ถ้าเก็บก็เครื่องโลละนะก็เก็บก็โลนึงละนะ <laughs> ถ้าเก็บเอาก็โลนึงละนะ
ต้นใดวันหนึ่งนี่ ประเด็น ประเด็นติดต้นใดวันหนึ่ง
คือสิมากต้นนี้ค่ะพี่น้อง คือสิมากต้นนี้ค่ะ เดี๋ยวซิมกัน แซ่บคักค่ะ
อันนี้คือเขียวเขียวนี่ก็มี
แม่
ต้นนี้เนี่ย
ไม่เขียวอยู่แม่
กรอบค่ะ มาอุดหนุนนะพี่น้อง อุดหนุนแน่ค่ะ สั่งทางเน็ต สั่งทางไลน์ก็ได้ค่ะ บอกพี่น้องนะ คันอยากสั่งอะ สั่งแบบใด
คันสะดวกมาที่สวนก็มาที่สวนได้นะคะ ถ้ามาที่สวนสิคุ้มกว่า ซิมจนอิ่มแล้วค่อยซื้อก็ได้ค่ะ แต่ว่าคันสิสั่งออนไลน์ก็ได้ เบอร์โทรศัพท์ก็มี หรือว่าจะเข้าไปเฟซบุ๊กก็ได้ค่ะ มันมีหลายช่องทางเนาะ คันอยากเข้าไปเฟซบุ๊กก็ Happy Farm House นะคะ แอดเลยนะคะ แล้วก็สั่งมาทางอินบ็อกซ์ได้เลย แล้วก็เบอร์โทร 0814929645 ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดให้บริการทุกวัน
เบอร์โทรได้บอกพี่น้องแล้วบอก
บอกแล้ว
จ้า
มักทุกต้น พี่น้อง มักทุกต้นค่ะ เฮือสิเหมาเบิดทุกต้นพุ้นน่ะ
เหมาเลย
คนหน้า ยำกินน้ำมาแล้วก็คายออก
ยำกินน้ำแล้วคายออก มันมีประโยชน์นะคะ มากมาย
ความฝาด ความฝาดนี่ขับพยาธิ แล้วก็เคลือบลำไส้ เคลือบกระเพาะ ไม่ให้ปวดท้องค่ะ ความฝาด สรรพคุณ
ซิมได้ทุกต้นค่ะพี่น้อง เป็นยังไง กรอบบ่
อร่อย
หวานกรอบค่ะ สนใจสั่งได้ค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งกบอีกค่ะพี่น้อง ไปเบิ้งกบอีกค่ะ
นี่ค่ะ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ให้พี่น้องเบิ่งได้เร็ว
อ๋อ อันนี้ นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ ทั้งนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
งานน่ะบ่เลี้ยงวัวตัว
มาสวนนี่คุ้มค่าค่ะ มีทั้งกบทั้งหนู มีทั้งลูกอ๊อดค่ะ
ขอมือหน่อย
มากระแซบเนี่ย
ขอมือหน่อย
จับมือหน่อย
นี่ค่ะ
จับมือหน่อย โอ้โห มือหน่อย
เนี่ยแม่
อยากเห็นบ้าง
ล้างมือนะ
ต้นใดแซ่บเอาต้นนั้นค่ะพี่น้อง นี่ยังบ่สุกคัก
เออ นี่มาห่อไปนี่
ซิมคักจนอิ่มคาต้นละค่ะ
ไปเมื่อบัดนี้
ล้นสู
เอาพวงนี้ติ
ค่ะ
คุณครูเอาพวงนี้เนาะ
ค่ะ พวงนี้นะ 7 โลพุ่นน่ะนะ
ได้มาละพี่น้อง ได้มาละค่ะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งอีกค่ะ ต้นใดแซ่บ ซิมไหน ซิมไหม เจ้าซิมตัวนี้ป่ะ
ซิมตัวนี้แหละ
พากันละกินของหลานค่ะพี่น้อง เอากิน เฮากินจนอิ่ม <laughs> แซ่บค่ะพี่น้อง หวังนาวก็เต็มอยู่เนาะยาย คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทั้งสองอีสานหาแนวกินนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ